สวัสดีครับทุกคนวันนี้ มีเรื่องด่วนอยากจะบอกจริงๆนะฮะ หลายคน นะครับกระโดดเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์มาขายสินค้าบนโลกออนไลน์ ปัญหาก็คือตอนนี้หลายคนนะฮะเท่าที่ทักมาคุยกับผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ย เจอปัญหาเรื่องของการที่โดนหลอก นะครับ โดนหลอกยังไง โดนหลอกโดยการสั่งซื้อสินค้า แล้วโอนเงินไป สินค้าที่โดนช่วงนี้ครับก็คือแอลกอฮอล์ หน้ากาก อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการ ป้องกัน ไวรัสโควิดก็คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ยิงวัดไข้ ขอให้ทุกคนตรวจสอบให้ดีนะครับว่า คนขายน่าเชื่อถือหรือเปล่า มีตัวตนชัดเจนไหมแสดงตัวตนที่ถูกต้องไหมส่งบัตรประชาชนให้มาคือต่างคนต่างระวังฮะ ต้องบอกว่าต่างคนต่างระวังคนขายที่เขาเขาบริสุทธิ์ใจเขาทำอาชีพสุจริตเขาขายของออนไลน์มาเขาเขา คือซื่อสัตย์เอาง่ายๆแต่มันก็จะมีมิจฉาชีพหรือคนบางกลุ่มบางคนที่อาศัยช่องว่างตรงเนี้ยในการที่จะ โกง แล้วก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า อย่างที่บอกครับโอนเงินไปปุ๊บปัญหาที่ตามมาคือปิดบล็อกโทรก็ไม่ได้เฟซก็ปิด ได้เงินไปก็หลายพัน บางคนก็โดนหลายหมื่น บอกไว้เลยฮะตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้ต้องมั่นใจและเชื่อใจนะครับว่าคนเหล่านั้นมีตัวตนจริงหรือเปล่า บางทีอาจจะเป็นนอมินีก็ได้ ขอให้คุณเช็คดูให้ดีไม่ว่าจะเป็นเพจก็ดีนะฮะไล่ดูครับไล่ดูไล่ดูเลยโทรติดต่อได้ไหมน่าเชื่อถือไหมมีบุคคลอ้างอิงไหมถ้าคุณไม่ไว้ใจคุณไม่เชื่อมั่น อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ หลายคนโดนหลอก ให้โอนเงินไปก่อนมัดจำ ซื้อสินค้าอ้าวคุณโอนมัดจำมายัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอนแล้วโอเคคุยกันไปสักพักหนึ่ง บ่ายเบี่ยงของชักจะเริ่มไม่ได้แล้วหรือจะต้องให้โอนเงินเพิ่มหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆอันนี้คือเรื่องของการซื้อของนะครับแต่อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ กู้เงิน กู้เงินบนโลกออนไลน์คุณอยากได้เงิน หนึ่งหมื่น คุณต้องโอนดอกไปให้เขาก่อน คุณอยากได้เงิน ห้าพัน คุณต้องโอนดอกไปให้เขาก่อนร้อยละยี่สิบ ร้อยละสิบ หรือร้อยละห้า ซึ่งเท่าที่ฟังมาเนี่ย โดนมาทุกร้อยฮะ <laughs> โดนมาทุกร้อย โอนเสร็จปุ๊บโอนดอกให้ไปก่อนจะโอนต้นให้ดูแล้วน่าเชื่อถือครับปิด Facebook ปิดไลน์หายหนีไปหมดเลย อันเนี้ยต้องระวัง ตอนนี้ฮะ ขอฝากถึงมิจฉาชีพด้วยแล้วกันครับอย่าไปหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่นถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริงๆเขาก็คงไม่มากู้คุณหรอก หรือเขาต้องการใช้ของนั้นจริงๆแล้วคุณไปยังไปโกงเขาอีก อันเนี้ยไม่โอเคเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อของบนโลกอะไรช่วยตรวจสอบให้ดีครับว่าตัวตนของคนขายของนั้นมีจริงหรือเปล่าเชื่อถือได้ไหมแล้วก็ให้ระวังตัวด้วยผมก็เลยได้บอกแนะนำให้น้องเขาเนี่ย หรือคนที่ทักมาเนี่ยให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็เอาใบแจ้งความนั้นไปติดต่อกับธนาคารเพื่อที่จะสืบหาต้นตอในการที่จะอายัดหรืออายัดบัญชีหรือจะต้องแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะมีเจ้าทุกข์แจ้งเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องระวังครับ จะทำธุรกรรมอะไรก็อย่าลืมนะฮะ ดูเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนขออนุญาตเตือนภัย บนโลกออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้ครับมีสาระ ข่าวสารดีๆมีความรู้ดีๆจะมาแบ่งปันอีกครับสวัสดีครับ